หลวงค่ะ ในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางนะคะการประชุมในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
กับผู้แทน กรมทางหลวงคณะศึกษา ผู้แทนหน่วยงานราชการ ผู้แทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนและก็ผู้ทุกท่านครับ วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลนากลางก็ได้รับเกียรติต้อนรับทุกท่านที่ห้องประชุม เพื่อชี้แจงในรายละเอียดโครงการเพิ่มเติมจาก ครั้งที่ผ่านมา โครงการออกแบบสำรวจปรับปรุงเพื่อแก้ไขปัญหาจราจรบนทางหลวงหมายเลข2ตอนบ้านไร่โคกสูงโคกกรวด วันนี้ ผู้แทนทางหลวงและก็ผู้กล่าวโครงการ ออกแบบสำรวจเพื่อปรับปรุงแก้ไขด้านจราจรบนทางหลวง หมายเลข2ตอนบ้านไร่โคกสูงโคกกรวด ช่วงกมที่122กมที่12ที่ จะผ่านอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานั้น เป็นเส้นทางเข้าสู่ตัวเมืองนครราชสีมา และรถส่วนใหญ่ ใช้ความเร็วค่อนข้างสูง ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง โดยเฉพาะบริเวณอยู่ใกล้เขตอุตสาหกรรมนวนคร มักจะเกิดอุบัติเหตุ จึงได้ออกแบบปรับปรุงด้านจราจรเพื่อลดอุบัติเหตุในช่วงการเดินทาง การจัด ประชุมในวันนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เปิดโอกาส กับผู้คนอยู่ในเขตพื้นที่ได้รับทราบ ขอบเขตการศึกษาและรูปแบบเบื้องต้นของโครงการตลอดจนมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นวันนี้กับผมก็ขอความยินดียิ่ง องค์การบริหารส่วนตำบล กำนันผู้ใหญ่และผู้แทน ของชุมชน ก็จะเป็นตำบลกุดจิกตำบลหนองตะไคร้ตำบลนากลาง ในที่ประชุม จึงแสดงความร่วมมือและให้การสนับสนุนของโครงการ ก็ให้ออกรูปแบบในที่ความเหมาะสม วันนี้ได้เวลาอันสมควรกับผมขอ เปิดโครงการชี้แจงในรายละเอียดของโครงการเพิ่มเติมโครงการสำรวจออกแบบปรับปรุงแก้ไขปัญหาจราจรบนทางหลวงหมายเลข2ตอนบ้านไร่โคกสูงโคกกรวดณ บัดนี้ครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากลางเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นผู้เปิดการประชุมของโครงการค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณธีรพันธ์ภูมิรัตนประพินนะคะ ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่2ผู้แทนกรมทางหลวงค่ะ มอบของที่ระลึกให้กับท่าน นายกค่ะ
สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะนำข้อมูล ครั้งที่1เนี่ยมานำเสนอในวันนี้นะครับแล้วก็ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็จะมีรูปแบบ ที่เป็นรูปแบบ3มิตินะครับแล้วก็รูปแบบ ทางเดินรถนะครับในแต่ละรูปแบบนะครับมานำเสนอในวันนี้นะครับเพื่อจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในรูปแบบ เนื่องจากว่าสำหรับวันนี้ เราไม่ได้เป็นการสรุปนะครับแต่ว่าเราเสนอทุกรูปแบบให้ครบถ้วนส่วนทางที่ปรึกษาเนี่ยจะนำไปพิจารณาแล้วก็จะไปแจ้งหน่วยงานให้รับทราบนะครับว่ารูปแบบที่ดีที่สุดแล้วก็ในจุดไหนที่ไม่ได้นะครับยังไม่แก้โจทย์ในปัญหาต่างๆประเด็นนะครับก็จะเปิดข้อมูลรับความคิดเห็นนะครับก็เดี๋ยวเขาจะนำเสนอในส่วนตรงนี้นะครับ ประเด็นหลักเราเลยนะครับเนื่องจากเรามีการประชุมไปแล้วแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งหน้าครั้งถัดไปเนี่ยจะเป็น ช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่งก็จะเป็นลักษณะเป็นการสรุปรูปแบบที่เรานำเสนอจากการที่เรา เบี่ยงทางทิศเหนือนะครับไปทางด้านขวานะครับก็จะเป็นถนนเวชศาสตร์นะครับซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะไปเชื่อมแล้วก็เดินทางไปทาง เพื่อไปสถานีรถไฟก็ได้นะครับหรือว่าจะไปทางเทศบาลสูงเนินทางด้านซ้ายนะครับก็สามารถที่จะใช้สัญจรทางด้านหลังนะครับ ส่วนทางหลักนะครับเส้นสี่เหลี่ยมก็จะเป็นทางหลักที่มีความชัดเจนอยู่แล้วนะครับทางนี้เราก็จะมีการปรับปรุงก็เป็นประเด็น ที่เราจะปรับปรุงในจุดนี้นะครับ อันนี้ก็จะแบ่งเป็นพื้นโซนเหนือนะครับแล้วก็โซนใต้อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ แล้วก็อย่างตรงนี้เราก่อนเริ่มโครงการนี้เรายังจะคงใช้ในเขตทางของกรมทางหลวงนะครับเพื่อปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็จะรองรับได้8ช่องจราจรนะครับและอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งจะเป็นรูปแบบยูเทิร์นเบี่ยงมานะครับอย่างที่ได้นำเสนอหรือว่ารูปแบบปัจจุบันก็ชื่อเวสจะมีรูปแบบ ตรงบริเวณเกาะกลางหรือทางใกล้กับประชิดทางขนานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งจะรองรับจรนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบเบื้องต้นนะครับ สี่รูปแบบรูปแบบแรกก็จะเป็นยูเทิร์นนะครับเดี๋ยวก็จะไป ไล่รายละเอียดภายหลังนะครับรูปแบบ2ก็จะเป็น overpass แล้วก็ยูเทิร์นหรือว่าเป็นทางยกระดับแล้วก็เป็นทางกลับรถเบี่ยงมานะครับ แล้วก็อีกรูปแบบที่3เนี่ยจะนะครับแล้วก็จุดที่2เนี่ย เป็น overpass หรือทางยกระดับนะครับแล้วก็ทางเลือกที่4เนี่ยก็จะเป็น คล้ายๆเช่นเดียวกับรูปแบบที่3แล้วก็รูปแบบที่2นะครับจะเป็นอุโมงค์นะครับ ครับอันนี้ก็เดี๋ยวขอเข้าประเด็นเลยนะครับ พื้นที่ ดังที่ได้แจ้งไปนะครับ ลักษณะการกายภาพปัจจุบันหรือการเดินรถนะครับ จากจุดเริ่มต้นโครงการทางด้านซ้ายหรือว่าทางทิศตะวันตกนะครับ ช่วงกม.ที่122เนี่ยนะครับซึ่งอยู่ใกล้บริเวณเชิงเพชรครับ ก่อนลำคลองแล้วก็เบี่ยงไปตามนะครับแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งทางทิศใต้นะครับจากตัวเมืองนครราชสีมานะครับเพื่อจะมุ่งสู่ทาง สระบุรีนะครับ ตรงนี้ทางหลักเนี่ยสามารถที่จะเบี่ยงก่อนนะครับซึ่งอยู่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ทางปั๊มบางจากนะครับซึ่งตรงจุดนี้ปัจจุบันมีการใช้งานนะครับ ทางอบต.นากาลีหรือถนนนคร นิคมนะครับแล้วก็ถนนเคหะนะครับ ครับ สำหรับการเดินรถนะครับ ก็สำหรับรูปแบบนี้นะครับ สำหรับรองรับปริมาณจรในรูปแบบของ เดินรถของทางหลักนะครับค่อนข้างดีสำหรับการเดินรถนะครับในรูปแบบนี้เนี่ยในทางหลักนะครับเราก็ยังพิจารณาในรูปแบบในทางออกก็จะเป็นรูปแบบ เดิมนะครับทางออกเดิมก็สามารถใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วก็ในทางหลักก็ยังสามารถที่จะวิ่งสัญจร ได้นะครับแล้วก็ยังมีทางเบี่ยงที่จะไป ถนนยุทธศาสตร์แล้วก็เข้าโครงการอื่นๆนะครับหรือจะเป็นถนนเทศบาลก็ได้นะครับอันนี้เราก็ยังคงไว้นะครับหรือเราจะออกไปทางเลี่ยงเมืองก่อนท่ายางนะครับเราก็จะมีเส้นทางตรงนั้นก็จะเป็นทางปัจจุบันนะครับก็ยังเราจะคงไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ในทาง พบว่าจากข้อมูลจราจรนะครับหรือการใช้งานเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีการกลับรถจากถนนเทศบาลหรือว่าถนนยุทธศาสตร์เนี่ยเพื่อลงทางทิศใต้เนี่ยเราต้องเดินทางกลับรถไปใช้ใน รูปแบบหรือว่าทางเลี่ยงเมืองเนี่ยระยะทางก็จะวนกลับมาเนี่ยก็จะประมาณ 2-3 กิโลเศษ
ต่อไปนะคะท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านคะช่วงต่อไปจะเป็นช่วงที่มีความสำคัญนะคะหลังจากที่ทุกท่านได้รับฟังข้อมูลทั้งหมดแล้วนะคะโครงการก็จะใคร่ขอรับฟังความคิดเห็นนะคะข้อเสนอแนะค่ะข้อห่วงกังวลต่างๆจากทุกท่านที่ได้เข้าร่วมประชุมในวันนี้นะคะโดยจะขอแจ้งกติกาการร่วมแสดงความคิดเห็นดังนี้ค่ะ ท่านสามารถยกมือขึ้นนะคะแล้วจะมีเจ้าหน้าที่โครงการค่ะนำไมโครโฟนไปให้นะคะรบกวนท่านช่วยแจ้งชื่อนามสกุลหน่วยงานหรือชุมชนที่ท่านอยู่นะคะก่อนแสดงความเห็นค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่ไม่อยากแสดงความเห็นค่ะก็ไม่อยากแสดงความเห็นผ่านไมโครโฟนนะคะเราจะมีกระดาษใบเล็กนะคะที่ท่านสามารถเขียนเป็นข้อเสนอแนะเขียนแสดงความเห็นต่างๆได้นะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่แจกหรือว่าท่านสามารถยกมือขอเอกสารจากเจ้าหน้าที่ได้นะคะแล้วก็เมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะคะหลังจากนี้ค่ะก็จะขอเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะคะอันนี้ก่อนจะเปิดถามวิศวกรโดยสรุปก่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะทั้ง4รูปแบบคืออยู่ในเขตทางของกรมของทางหลวงทั้งหมดถูกไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะ คือต้องเป็นที่เข้าใจตรงกันว่าทั้ง4รูปแบบเราใช้เขตทางเดิมของทางหลวงทั้งหมดเราไม่ได้มีการเวนคืนที่ดินใดๆเพิ่มเติมเราใช้เขตทางของทางหลวงปัจจุบันทั้งหมดเลยนะคะตามรูปแบบในรายละเอียดที่วิศวกรได้อธิบายไปนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็ขอเปิดเวทีค่ะเชิญท่านแรกเลยค่ะใคร